ดร.กษมาโรจนนินนะคะ อดีตเป็นผู้อำนวยการสำนักงานกศน.หลายจังหวัดเลยค่ะ อยู่ตั้งแต่นครปฐมสมุทรสงครามปทุมธานี ถ้าถามว่าก่อนตายอยากทำอะไร จริงๆก็ทำมาตลอดแล้วค่ะ แล้วก็คิดเสมอว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ เราจะต้องรู้ตลอดเลยว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเราต้องทำทุกวันนะคะ แล้วก็ดีใจมากที่ได้ทำทุกวัน ทำอะไร ทำความดีค่ะ ทำความดีเราพยายามที่จะเป็นคนดีไม่มีใครนะคะที่จะเป็นคนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราทุกคนเนี่ยต้องรู้ตัวค่ะ ว่าเราเนี่ยจะต้องเกรงกลัวที่จะทำสิ่งที่ไม่ดีนะคะ แม้ว่าเราจะไปตกอยู่ในกลุ่มคนที่เขาอาจจะคิดไม่ดี จะเดินหนีเลยค่ะ ก็จะไม่อยู่กลุ่มนั้น เราพยายามที่จะไปอยู่กับกลุ่มคนที่เป็นคนดี ก็เหมือนเราคบคบคนพาลเราก็จะพาลไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตต้องพาไปหาผล เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเราทำทุกวันเนี่ยค่ะ ให้ตัวเราเป็นคนดีให้ได้ก่อนนะคะ ไม่ทำอะไรที่มันผิดกฎหมายและกำลังคิดว่าเราต้องรักษาศีลห้า ศีลห้าเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่เหมือนเป็นกฎเบื้องต้นเลยค่ะ ว่าจะทำความดีได้นั้นน่ะ ศีลห้าก็คือการไม่ต้องทำอะไรเลย จริงๆทำง่ายมาก ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ย ก็คืออย่าไปเบียดเบียนผู้อื่น อย่าไปลักทรัพย์ อย่าไปประพฤติผิดในกาม อย่าพูดไม่จริง อย่าพูดส่อเสียด อย่าทานเหล้าก็เห็นทานได้นะคะ แต่อย่าทำให้เดือดร้อนต่อผู้อื่นเนี่ย ก็มีศีลประจำตัว ศีลห้าเป็นเบื้องต้นเลยค่ะ จะเห็นว่าถ้าจะให้ทำอะไรต่ออีกเนี่ย ก็คือการให้ เมื่อเรารู้ว่าเรามีอะไรมากพอแล้ว เราไม่ได้มีเงินเยอะ เราไม่ได้มีความสุขมากกว่าคนอื่น แต่ถ้าเราคิดว่าเราพอแล้ว เนี่ยพอแล้วคืออยู่ในสวนเนี่ย พอแล้วคือไม่ต้องไปแสวงหาอะไรอีก เรามีความสุขที่เราจะอยู่กับธรรมชาตินะคะ เราก็จะแบ่งปันสิ่งนี้ให้กับคนใกล้ชิดก่อน แบ่งปันธรรมชาติ แบ่งปันอากาศดีๆ ชวนเพื่อนๆมาเนี่ยค่ะ มาอยู่ที่สวนเรา เพราะสวนเราจะมีอากาศที่บริสุทธิ์ ก็คือการแบ่งปันและบางทีเดินไปเจอเด็กๆน้องๆที่เขาอยากที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเมื่อเช้านี้ก็เจอโค้ชเจน โค้ชท็อป น้องเขาขายลูกชิ้นอยู่ เราก็จะไปดู น้องเขาอยากได้อะไร เรามีมากกว่าไหม เรามีสิ่งที่มีมากกว่าเนี่ย เราทำงานมาเยอะแล้ว อย่างน้อยเราก็มีเงิน มีบำนาญ มีเงินเดือนนะคะ ก็แบ่งให้น้องๆ จะถามเด็กๆว่าอยากได้อะไร เด็กๆบอกอยากได้ตะข่ายฟุตบอล เด็กๆอยากได้ลูกฟุตบอล ก็จะถามว่าแล้วราคาเท่าไหร่ เขาก็บอกว่าไม่เกิน สามพัน ไม่เกิน สามพัน เราจ่ายได้จ่ายเลยค่ะ นั่นคือการให้ สิ่งที่ทำนี่คือให้ทุกวันค่ะ แม้กระทั่งให้อภัยตัวเองนะ ทำผิดแล้วรู้ขึ้นว่า เอ๊ะ เราทำผิดนี่ วันนี้เราพูดผิดไปแล้ว วันนี้เราโกรธนะ เราก็ให้อภัยตัวเอง พรุ่งนี้เราไม่ทำ สิ่งที่จะทำทุกวันก็คือการให้ แล้วการให้เนี่ยวันนี้มีเพื่อนเต็มเลย เพื่อนที่ไม่รู้จักกัน ถามว่าทำไมเรามาเจอกัน เพราะว่าการให้เนี่ยค่ะ ทำไมปลัดเงาะให้อะไร ปลัดเงาะนี่บอกว่าเราจะต้องรวมน้ำใจเพื่อสังคมนะคะ สร้างพลัง ทำยังไงก็ได้ วันนี้ก็เจอหลายๆท่าน ซึ่งมารวมกันแล้วทำความดี มาชวนทำการศึกษา จริงๆก็คิดว่าตัวเองเนี่ย อ้าว เราจะอายุ หกสิบ แล้วนะ เราน่าจะปล่อยให้คนอื่นคิดได้แล้ว เราควรที่จะให้เด็กๆขึ้นมาทำได้แล้ว แต่ถ้าเรามาเจอกลุ่มคนที่คิดต่างจากเราอีก เราก็ได้ความคิดนะคะ แลกเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆเนี่ย จะเห็นว่าการให้ไม่สิ้นสุด การให้เป็นสิ่งที่ยิ่งให้ยิ่งได้คืน ยิ่งทำบุญก็ยิ่งได้กลับมา ทำบุญก็ไม่ได้ใช้เงินนะคะถ้าเราอ่านหนังสือมากๆ เราจะเห็นว่าทำบุญก็คือสวดมนต์ ภาวนา แผ่เมตตา ให้อภัย สุดท้ายคือการให้อภัย ให้ไปเถอะค่ะ ให้ทุกอย่าง แล้วเราก็จะได้กลับคืนมา เพราะฉะนั้นไม่กลัวเลยก่อนตาย ก่อนตายทำทุกอย่างค่ะ ทำอะไรก็ได้ที่ให้ ให้กับทุกคน เท่าที่เราทำได้นะคะ และเราก็ไม่อาจให้ใครทั้งโลกได้ด้วย อยู่มาจนถึงอายุเนี้ย จะรู้ว่าบางทีให้ผิดนะ เราก็ต้อง อืม เราไม่น่าให้อภัยตัวเองเลย ให้คนผิด ให้แล้วเขาไม่รู้สึก ดังนั้นเราก็ต้องดูนะคะ เรามีเงินอยู่แค่เนี้ย เราจะให้ใคร ระหว่างให้โจร คนคิดไม่ดี ให้คนที่คิดดี เราก็เริ่มรู้แล้ว เราต้องให้คนที่คิดดีสินะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากที่จะบอกว่าทำ แต่ก็ต้องคิดไว้นะ เพราะเราไม่ได้มีมากที่จะให้ทุกคนในโลกได้ ก่อนตายต้องให้ค่ะ แล้วเราจะได้ทุกสิ่งกลับคืนมาแน่นอน